กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยมื้อนี้พบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ากับพี่แหละน้องเอ้ย อ่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาทางเรือนน้องแพทย์เนาะ ก็ อ่า มีทาง อ่า คือ คือว่าทางสาวเหมยเองก็บ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นก็เป็นเวลาโดนแล้วเนาะ ก็ในมื้อนี้ก็ได้มาหาทางน้องเพิ่น อ่ะ ก่อนอื่นเราก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเนาะ ก็คือ อ่า เอฟ ซี หรือว่าอ้ายรักจากฝั่งไทยที่เพิ่นได้ส่งเงินมาให้ทางสาวเหมย อ่า ได้เป็นสะพานบุญให้ทาง ให้ อ่า น้องแพทย์เพิ่นเนาะ ก็เป็นจำนวนเงินก็หนึ่งพันบาทเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นสาวเหมยก็ขอขอบบุญขอบคุณให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีเนาะ คิดหยังทำหยังก็ให้ อ่า ได้ดั่งใจปรารถนา อ่ะ เงินไหลนองทองไหลมาเนาะ เต็มกระเป๋าอ้าย ถ้าอ้าย อ่า มาฮอดนี้สาวเหมยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ออก อ่า สื่อว่าซั้นซะเนาะ เพิ่นก็ อาจั่งใดสาวเหมยก็สิได้เข้าไปหาทาง อ่า น้องเพิ่นก่อนเด้อเนาะ ก็มามื้อนี้ก็คือว่าลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมก็พัดขากล้องสาวเหมยแหน่ก็อยากสั่นสั่นแหน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะ อ่า จั่งใด จั่งใดก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลย สบายดีน้องหล้า
โดย สบายดี
โดยทางเอื้อยก็บ่ได้มาหาทางน้องก็ป๊าดตะ แต่โดนโดนเนาะ
โดย
ก็ได้มาหาทางน้องเพิ่น เป็นจั่งใดตำสอกตำสาดเรา
แล้วแล้ว หาก็แล้วสองมื้อหรือว่าสามมื้อนี้บ่
อืม ตั้งพอเอื้อยไปหากินนี่ไปหาอยู่เรือนคือบ่เห็น อ้า คือเงียบแท้วะ ทางน้องเพิ่นบ่ได้มา อั่น ตำสาดบ่มื้อนี้วะ บ่ได้ไปซ้ำอือ
เราบ่ได้ไป บ่ได้ไปสองมื้อแล้ว
แบบคือทางน้องนี่ก็แล้ว อั่น แบบคือตำตอกตำสาดแล้วก็อยู่เรือนบ่น้องตอนนี้
โดย
นาเจ้าเจ้าก็ไปอยู่บ่นาก็
โอ้ย บ่ได้ไปสองมื้อแล้ว มื้อนั้นเราไปอยู่
อืม เป็นจั่งใดคือบ่ไป
<laughs> เลาเมื่อยแหล้วเนาะ ถูกกินไข้
ถูกไข้แหน่
โดย
เป็นไข้จักมื้อแล้ว
สองมื้อเลยนะ
อืม แบบอากาศมัน
มันหาก็เข้า
แม่นแบบเอิ้นว่าก็ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเนาะ ก็คือในมื้อ
โดย มันเปลี่ยนอากาศบ่ทัน
แม่น ก็คือมื้อวานนี้ก็ร้อน มื้อนี้ก็หนาว ว่าซั้นซะเนาะ อ่าเปลี่ยนกันอยู่
โดย
ก็คือทางน้องก็คือทางเรือนน้องก็คือเฮ็ดช่าง อั่น เฮ็ดเรือนแม่นบ่
โดย <laughs> เฮ็ดเรือน
อืม
กำลังแอ้มผ้า
แม่น เพิ่นกำลังแอ้มผา เดี๋ยวเอื้อยสิย่างให้เพิ่นเบิ่งดอก ทางน้องเพิ่นก็ใช้ช่างคือมาจักคนซะช่างน่ะ ปก
ช่างให้โตนงานละผู้หนึ่งยังบ่มาอยู่ ช่างสองคน
อืม
สามทางอีพ่อ
อืม หรือว่าเพิ่นเมื่อยบ่เนาะ <laughs>
บ่รู้แหละ
จักนำเพิ่นว่าซั้นซะเนาะ
โดย
ทางน้องกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยัง
เย้ย มื้อใดก็กินแต่ปลา
อ้าว ก็ดีได้กินปลา <laughs> ปลา
กินปลาคุมื้อล่ะ เลียนติดเลย
ปลาหยังน้อง
ปลาข้าวมันน่ะ วานนี้ปลาปาก
เอามาแต่ไส
อีพ่อเลาไปนาแล้ววานนี้
เออ เลาตึกมาบัดนี้
โดย
โอ้ ทางน้องก็เสื้อแขนยอกแขนยาวก็บ่ได้มีบ่นี่ค่ะ
มีอยู่แต่เราบ่อยากใส่
อืม เดี๋ยว
มีก็พอได้เปลี่ยนแหละ
ก็พอได้แบบเปลี่ยนผัดไทยได้เนาะ
โดย
อืม ก็คือทางแม่น้องก็บ่ได้ไปนาแม่นบ่
โดย
ก็คืออยู่เรือนนำกัน
โดย
อยู่นาน่ะมีแต่สองคน
แม่น อยู่นาสองคน อ้าย
อ้ายน้องกับผู้หญิงบ่คือคือผู้ชายเบิดสอง
เอ้อผู้ชายเบิดสอง
โอ้ ก็ไคแหน่เพิ่นเป็นวัยรุ่นเนาะ
โดย
ก็เลยให้เพิ่นเฝ้านา อยู่นาน่ะปลูกหยังแหน่ซั้นน้อง
ปลูกหมากแตงแล้วก็หมากโม
อืม แนวใดหลังจากที่น้อง อั่น เปิดจอกเปิดใจมานี่มีคนใดถูกใจแล้วบ่
ก็ยังบ่มี
ยังบ่มี
ก็พอได้คุยซื่อซื่อหั้นแหละ
พอได้คุย ยังบ่ได้คุยว่าจริงจังซ้ำ
โดย <laughs>
อืม ก็คนก็แชตลมมาอยู่บ่แบบทางผู้บ่าวอิหยังก็
ก็มีอยู่ ก็บ่หลาย ก็นำคนนั่นแหละ
โดยโดยโดย ก็พอได้แชตพอได้เล่นได้หัวเนาะ
โดย
อืม อ่ะ ทางเอื้อยก็ มื้อนี้ทางเอื้อยก็ได้เป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็คือ ทางอ้ายเพิ่น ไสว่าหาเงินก่อน <laughs> ใบ ใบพันนี่เปลี่ยนกับใบ อั่น พันตัวนี้บ่ พันบาทกับพันกีบนี่ต่างกันเนาะ
โดย
<laughs> ทางน้องก็เคยได้ อั่น แบบว่าไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่บ่น้อง แบบว่ากับแม่กับหยังซี้นะ แบบว่าเครื่องเสื้อผ้าหน้าแพรซี้นะ
ก็เคยไป
โดนโดนเทื่อ
โดย
โอ้ หั้นแหละ
แบบสองสามเดือนเนี่ยเทื่อหนึ่ง ลางเทื่อก็บ่ได้ไปซ้ำ
แม่น ก็คือทางเอื้อยเพิ่น อั่น นะ ก็คือทางอ้ายเพิ่นเนาะ ขอโทษ ทางอ้ายเพิ่นก็เว้าว่าทางน้องเพิ่นนี้บ่มีเสื้อผ้า ทางอ้ายเพิ่นก็แต่ใจเพิ่นก็ว่าอยากให้ทางสาวเหมยเองเนี่ย ทางเอื้อยน่ะพาน้องน่ะไปซื้อเครื่องซื้อของและซื้อแนวอยู่แนวกิน แต่ว่าทาง ย้านว่าน้องเพิ่น คือว่าน้องเว้าว่าบ่อยากได้ อั่น เสื้อผ้าบ่
โดย เราอยากเฮ็ดเรือนกว่าเสื้อผ้ามันบ่สำคัญนะ
อ๋อ ก็เลยว่าสิเอาเงินนี่ซื้อใช้จ่ายในเรือนในชานก่อนซะ
แต่สังกะสีก็เกือบบ่พอ
อืม สังกะสีเบิดจักแผ่นหั้นน่ะ
บ่รู้แหล้ว เรายังบ่ได้นับซ้ำ
อืม เดี๋ยวจั่งถามเพิ่นเนาะ
โดย
อ่ะ ทางนี้ก็เอื้อยก็สิได้เอาเงินให้ทางน้องเพิ่น อันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินก็จำนวนหนึ่งพันบาทเนาะ อ่ะ น้องหล้า
โดย ขอบใจเด้อ
โดย อ่ะ ทางเราก็สิให้ทางน้องเพิ่นขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
อ่า ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเลย
ขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายหลายเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องใช้
โดยเนาะ
ขอให้สุขภาพอยู่ดีแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้
ให้
ความไข้บ่ให้มีเด้อ
โดยเนาะ ก็สาธุเนาะนางเนาะ
โดย โดย
ทางน้องเพิ่นก็อวยพรก็บ่ค่อยเก่งว่าซั้นซะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
เราก็ ทางเราก็ให้ทางอ้ายเพิ่นนี้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้อย่ามีเนาะ
โด
อ่า เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้เพิ่นได้ดั่งใจปรารถนาเนาะ
โดย
เงินไหลนองเคาะ อ่า ทองไหลมาเต็มกระเป๋าทางอ้ายให้ อ่า เพิ่นให้น้อง เพิ่นให้ อั่น น้องมาส่ำนี้ ให้กลับไปหาทางอ้ายเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
โดย
โดย อ่า ทางเราก็ คือทางน้องนี้จะเอาเงิน อั่น จำนวนพันบาทนี้ไปเฮ็ดหยังน้อง
เราก็สิเฮ็ดเรือนอีกหั้นแหละ
เฮ็ดเรือนอีก เฮ็ดแนวใด ซื้อหยังพันบาทบัดนี้
เออ ซื้อไม้
ซื้อไม้แม่นก็ ซื้อไม้มันก็ได้อยู่เนาะ
โดย ซื้อไม้มาแอ้มอีก มาตื้มกัน
แม่น อีกอย่างก็ตึงกันกับเงินแม่เพิ่นแหน่
โดย
ว่าซั้นจ้ะ เดี๋ยวนี้ห้าพันหนึ่งมันก็ตกอยู่หกแสนสี่สิบพันกีบ
โดย
มันก็ถือว่าได้ไม้ก็หลายเส้นอยู่เนาะ
<laughs> โดย
หาซื้อไม้มาช่วยแม่เพิ่นนี่ก็ได้อยู่ ทางแม่เพิ่นก็สิออกแอ้มผอกแอ้มผาแหน่ ก็คือสิไม้เพิ่นคือสิเบิดแหละ ทางสาวเหมยก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เบิดแล้วไม้ตัวเราเลื่อยน่ะ
เบิดแล้วหั้นเดะ
โดย
มัน
ยังแต่ไม้เก่า
อืม เก่าก็พยายามสิเลื่อยอีกแหล้วเนาะ
โดย
อืม โดย นั่นแหละก็คือ หรือว่าทางน้องเพิ่นไปซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะ
มาให้ช่าง
แม่น ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ช้างอีก มื้อนี้หาหยังให้ช้างกินซะ ปลาอีกบ่
แม่น ปลาอีก <laughs> มาเฮ็ดเรือนเบื่อกินแต่ปลาล่ะช่างก็
<chuckles> เนาะ ช้างเพิ่นก็สิเฮ็ดแนวใดเดะวะ ทางน้องเพิ่นสิไปซื้อหยังจ้ะ ทางเจ้าหั้นแหละ เจ้าบ่บอกเอื้อย คันว่าเอื้อยเอ้ย เราสิไปนำเจ้าเด้อ เราสิไปตลาดนำเจ้า ไปซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ช้าง เอื้อยก็มาเอาเจ้า
ก็บ่ได้บอกล่วงหน้าแท้เนาะ
แม่น ก็คือว่าหั้นแหละ ทางเอื้อยก็ อั่น ฟ้าวแหน่ ก็คือถามทางอ้ายเพิ่นว่าน้องเพิ่นบ่เอาแล้วเด้อ คือเสื้อผ้าว่าซั้น เพิ่นสิเปลี่ยนเป็นเงินเอา เพิ่นบ่สิเฮ็ดไว้เฮ็ดเรือน ทางเอื้อยก็เลยว่า โอ้ โอเค แต่กี้เอื้อยก็สิมาเอาเจ้าแบบเซอร์ไพรส์เลยนะ
เออ
ว่าสิมาเอาเจ้าแล้วก็ไปซื้อเครื่องเลยว่าซั้นซะ
โดย
โดย ก็เลยเพิ่น อ้ายเพิ่นก็บอกว่าน้องเพิ่นได้เสื้อแล้วว่ะ ก็ถามว่าเสื้อผ้า
อยากได้เรือนกว่า
แม่น ก็ถามว่าเสื้อผ้าสำคัญบ่ ก็สำคัญเนาะ
โดย
แต่ว่ามันหาก อ่า เรือนชานเราสำคัญกว่า เราได้อยู่ได้นอนเนาะ แอ้มผอกแอ้มฝา อีกอย่างก็ลมพัดมาพัดว่า
เฮ้ย หนาว
กลางคืนก็เป็นแนวนี้บ่ ปึงปึงเลย
แม่น
นอนเลย ตุ้มผ้าเลย
ก็เคยหาคืนนี้น่ะ อันนี้หาก็เอาออกกี้นี่นี่ผ้าแอ้มมันตัวเรือนใหญ่น่ะ
โอ้ ไคอยู่ซะ อ้ำ มื้อแลงนี่คือสิ คือสิแอ้มบ่ได้เนาะ
โดย หนาว
อืม บ่แล้ว มื้อแลงนี่คือสิได้ อั่น นอน อั่น ตากลมเลย ลมพัดเลย
โดย มันจั่งเย็นดี
อืม แม่นอยู่เนาะ โอ้ โดยโดยโดย ทางน้องเพิ่นก็ สิเป็นจั่งใดความรู้สึกหลังจากที่ว่าได้เงิน
เราก็ดีใจแหล้วที่ได้ช่วยพ่อช่วยแม่
แบบว่าทางอ้ายเพิ่นก็ใจดีเนาะเอ็นดูเมตตาทางน้องเพิ่น
โดย
เมตตาทางน้อง อ่า อ่า แพทย์เนาะ ทั้งที่เราก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตากัน
โดย
แต่เพิ่นก็ยัง อ่า มีน้ำใจส่งเงินส่งคำมาให้ทางน้องเนาะ
โดย
แม่น ก็ เราก็ดีใจว่าซั้นซะเนาะ แม่น ทางสาวเหมยเองก็ดีใจ ทางเอื้อยก็ที่ว่าได้มาให้น้องเป็นสะพานบุญให้ทางน้องหั้นนะ อ่า ทางเราก็ ทางสาวเหมยเองก็ยินดี อ่า เป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
โดย อ่า ทางน้องเพิ่นก็สิเขินเขินอายอายแหน่ <laughs> บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้ซะน้อง
บ่ บ่ได้ไปไสอยู่เรือนเบิดมื้อมื้อนี้
อืม มื้อวานนี้เดะซะ
มื้อวานนี้ก็อยู่เรือน
อืม ก็คือทางน้องว่าเป็นไข้บ่
โดย
เอ้า กินแล้วยาน่ะ
กินแล้ว หาก็ไคแหน่
อืม แม่นแหล้วเนาะ ทางว่าลมแท้ลมว่า ก็เพิ่นก็เป็นไข้เป็นหนาวก็บ่ติเพิ่นแหละ ทางเอื้อยก็ยังสิว่าเป็นง่ายเลย
<chuckles>
แบบคือทาง นอนนา คือทางอ้ายเจ้านอนนาเพิ่นเฮ็ดแนวใดซะ เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าบ่
แม่น เพิ่นเฮ็ดเตา
เฮ็ดเตาพร้อม
โดย
อื
หมุนเงินออกมาเฮ็ดเรือน
ม
<chuckles>
แบบว่าเฮ็ด เราเฮ็ดเตาเฮ็ดถ่านนี่เนาะว่าซั้นเนาะ
โดย
เฮ็ดถ่านแล้วก็ขายถ่านแล้วก็มาซื้อไม้ซื้อตอกซื้อสังกะสีมาเฮ็ดเรือน
โดย
โอ้ ถ่านเดี๋ยวนี้สอบหนึ่งเท่าใดน้องหล้า
สามสิบบ่หรือว่าซาวห้า สามสิบเอ็ด หรือว่าสามสิบสอง ประมาณนี้แหละ
โอ้ ก็ถือว่าเป็นราคาเนาะ
โดย
นั่นแหละสาเหตุที่ว่าบางคนก็พากันเฮ็ดตอกเฮ็ดเตาพอได้เงินใช้เงินสอยก็สาเหตุก็คือแบบว่ามันก็ถ่านก็เป็นราคาเนาะ
โดย
แม่น ก็คือทางน้องเพิ่นก็นาเพิ่นก็พู้ อยู่ดงพู้
<chuckles> ไกล
ก็ แม่น ไม้ก็คือสิหลายแหละเฮ็ดเตาก็
หลาย
อือ
แต่ว่ามันก็มีแต่ไม้ติ้วหั้นแหละ มีแต่ไม้เลือด
หั้นเดะ มันก็คักแหล้วน้องเนาะ มันก็เป็นถ่านคักขนาดเลย
<chuckles>
เพราะว่า
ถ้าบาดเอาลงนี่มันย้าน <chuckles>
มันแทงเนาะ มันเป็นหนามเนาะ
โดย
แม่นอยู่
มันแบบมันเลือดมันติดไง
มันก็ดันออกอีกเนาะ
เราเอาน้ำมันเหล็กกับไฟลุกน่ะออกอยู่
โอ้ แม่น ทางเอื้อยบ่รู้เดะว่าเราสิเอาหยัง บางเทื่อมันติดมือติดหยังเอื้อยแบบเอาออกบ่ได้หั้นเดะ ก็ปะไว้
เอาน้ำมันมาถู
อืม ถูแล้วออกเลย
แม่น
อืม ทางน้องก็ได้หาตัดไม้อยู่บ่ทางน้องก็
ก็เลยตัดได้ ตัดเบรกมาแหละ
ตัดแบกมาช่วยกัน
โดย แบบทางรถมันไปบ่ฮอด
เราก็ต้องแบกช่วยกันเนาะ
โดย
แม่นอยู่ พร้อมเพรียงกันคักอยู่ งัวควายเจ้าก็มีบ่น้อง
มีก็บ่หลาย
ก็พอได้เลี้ยง พอได้ขายว่าซั้นซะเนาะ คันว่าเราจำเป็น
โดยไว้ขายบัดยามจำเป็น
แม่นความน้องก็คือเราจำเป็นหยัง ถ้าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะ เราหาเงินบ่คำบ่
โดย
อ่า หาเงินหาคำบ่ทันก็พอได้เหยาะขาย ดีกว่าบ่มีสัจจาวาสิ่งกะ อืม เนาะเนาะ โดย อ่า ทางเอื้อยก็รบกวนทางน้องก็เป็นเวลาโดนแล้วเนาะ ทางเอื้อยก็
โดย
อ่า มีเวียกไปแหน่ ฟ้าวแหน่นะ ไปฟ้าวมาฟ้าวว่าซั้นซะเนาะ <laughs> ก็เลยแวะมาหาทางน้องก่อนว่าซั้น ก็ย้านว่าเอื้อยมามื้อนี้ย้านน้องบ่อยู่เรือนหั้นแหละ ไปหาทางเรือนป้าก็ดิ โอ๊ย น้องเพิ่นสิอยู่เรือนบ่ว่าซั้นเนาะ แล้วเอื้อยก็มาผู้เดียวแหน่
โดย
ทาง อั่น สาวบอกสาวบัวเพิ่นก็บ่ได้มา ทางสาวบุญตาเพิ่นก็บ่ได้มานำ ก็เลยมาสายเดี่ยวเลยซะ ลุยเดี่ยวเลย <laughs> แนวใดก็เอื้อยก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเด้อซะเด้อ ให้ทางน้องไปเฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่ต่อ
โดย
เฮ็ดหยังเก็บ อั่น ไม้บ่หรือว่าจั่งใดเฮ็ดกินนี่
แม่นเราเก็บไม้ขึ้น
เก็บไม้ขึ้นช่วยเพิ่น
โดย
ยื่นช่วยเพิ่นเนาะ
โดย
เหล็กตะปอกเหล็กตะปูแหน่ ไปเฮ็ดในเรือนเพิ่น แนวใดก็คันเราช่วยเพิ่นได้ก็ช่วยเนาะนางเนาะ
โดย
เพื่อให้เรือนเราแล้ว
ค่ำจักหน่อยนี้เราก็ได้นึ่งข้าว ล้างถ้วย ล้างบ่วงแล้วนี่
อ่า นึ่งข้าว นึ่งข้าว ล้างถ้วยล้างบ่วง เฮ็ดกินก็เป็นบ่เฮ็ดกิน
เป็น
อืม เฮ็ดหยังเป็นแหน่เจ้าน่ะ
นึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่
แกงหน่อไม้ก็เป็นบ่
เป็น ตำบักหุ่งก็เป็น
โอ้ ก็ถือว่าสมควรเติบเดะตำบักหุ่งนี่แซ่บบ่ มื้อหน้าสิมาให้น้องตำสู่กินก่อน <laughs> เนาะ อ่ะ ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเมือก่อนจ้ะ อ่ะ สบายดีน้องหล้า
โดย สบายดี
โดย สบายดีเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวเหมยก็ได้มอบเงินให้ทางน้องแพทย์เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทางสาวเหมยก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายหรือว่า เอฟ ซี สาวเหมยจากฝั่งไทยเนาะ ที่เพิ่นก็ได้ อ่า ให้ทางสาวเหมยเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้ สาวเหมยก็ขอขอบบุญขอบคุณอ้าย ให้อ้ายอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีเนาะ คิดหยังทำหยังก็ให้ได้ ให้มีดั่งใจปรารถนาเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนเด้ออ้ายเด้อ อ่า ทางน้องก็บ่มีหยังหลาย <laughs> ขอ อ่า ขอ อั่น ขอบบุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ที่ติดตามและรับชมสาวเหมยมาโดยตลอด มาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเด้อ อ่ะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี